คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มุ่งหวังเพื่อประโยชน์ทางธุรกิจแต่อย่างใด หากท่านได้รับชมแล้วชื่นชอบก็ขอบคุณ เพราะผู้จัดทำรักในความเป็นตัวของตัวเองในบ้านเอ็มบีและสำหรับแฟนคลับที่พลาดการไลฟ์สดต่างๆผู้จัดทำจะพยายามหามาลงให้ในโอกาสต่อไปและ Jinheang หนึ่งร้อยหกสิบห้า channel
ล้างแล้วล้างแล้ว ออกแฟนเนี่ย โอเค เราต้องแฟนไว้แบบนี้นะโอเค ล้างแล้วโอเค รู้เรื่องจะมาสุสุตา ขับนันละบะ เอโซบะซาซาสุซา ตาการสู้ๆเขาอย่าแผ่ว พี่จอยไปก่อไฟได้ไหม วันนี้กำนัน ใส่ขายาวใช่ มีคนบอกว่าวันนี้กำนันใส่ขายาว นี่คนนี้บอกคนนี้บอกนี่คนนี้บอก
วันนี้กำลัง
ว้าว
ใส่ขายาวบ่อยอยู่นะ ใช้ล้างเคียงล้างเคียงอย่างเดียวจริงๆเอาไว้หน้าบ้าน
แล้วผมล้างแล้ว
จะก่อไฟก่อไฟยัง
ผมผมผมล้างเจ๊ๆผมไม่ได้ตู้เลย
ไม่ใครก่อไฟ
เดี๋ยวเลยตั้มก็คนไหนไล่เลยผมล้างเจ๊หน่อยไหม
บอกว่าให้ล้างเขียงล้างเขียงจริงๆมีหม้ออยู่ใบหนึ่งกับช้อนที่กินข้าวมาตอนเที่ยงโอเค คนซื่อ เขาจะบอกว่าเขาซื้อทุกคน ให้เขาล้างเขียงอย่างเดียวเขาก็ล้างเขียงอย่างเดียว ซื่อจริงๆ ซื้อให้มันถูกเรื่องเลยนะ แน่นอนไหม ล้างจานก็เกิน ต้องเอามาล้างใหม่ไม่รู้ว่าล้าง ตะกี้เขาเขาล้างกับซันไลต์หรือเปล่าทุกคนหรือว่าเขาล้างกับน้ำเปล่า อยากรู้ ให้เราไปช่วยไหมงานครัวเราเก่งนะ ช่วยตลอดชีวิตได้เปล่า อ๋อ ช่วยแล้วต้องช่วยตลอดชีวิตนะ ล้างน้ำเปล่าสุดยอด เขียงหั่นหมูแล้วมีด มีดก็ไม่ล้างล้างแต่เคี่ยงจริงๆเลย สุดยอด น้องบ่าว น้องบ่าวฉัน เก่งเลยเอาเก่งที่สุดเลย อืมล้างน้ำเปล่า ซันไลต์ก็ไม่ใช้ มีดก็ไม่ล้าง แล้วก็มาชอบบอกคนอื่น ชอบบอก เอฟ ซี ว่าพี่จอยขี้บ่น
เดี๋ยว
เนี่ยมาแล้วเห็นไหม
ล้างเครื่องเลยแก
เห็นไหม ล้างกับน้ำเปล่าอะไรเข้า
เฮ้ยลาเลยผมล้างดีเลย
ได้ข่าวว่าล้างกับน้ำเปล่า
โอ้เอฟซีเก่งผมเลยล่ะ ผมล้างดีนะผมตู้อย่างนี้เลยสไลด์
ตึงมีก็ไม่ล้าง
แล้วพี่จอยบอกผมล้างเคียงอะผมก็ล้างเคียงแล้วมีตั้งไว้
โอ เน่คนคือ อืมอย่างนี้นี่เอง
แล้วผมตู้อย่างนี้เลยเดี๋ยว
อืม จริง
ตู้อย่างละเอียดยิบเลยเคียงอันนั้น
จริงจริงมาก แล้วมาห้าว่าพี่ขี้บ่นแล้วก็ชอบฟ้องว่าจอยขี้บ่น
จริงๆผมผม
จริงๆที่บนจริงๆ
จริงๆนะพี่เจ๊มาจริงๆ
ใช่ผู้ชายบ้านนี้ทุกคนแม้กระทั่งน้องพี่เจมส์เนน้องเบสจะบอกว่าพี่จอยขี้บ่นมาก ทุกคนเข้าใจไหม คนทำงานบ้านน่ะเข้าใจปะ ถามเบียร์ดิ ถามเบียร์เลย ต้องเก็บตามหลังอะจริง ไม่ให้บ่นได้ไงอะ ไม่ให้บ่นได้ยังไงวันนี้ก็เมื่อวานเก็บจะเก็บห้องให้ เมื่อวานจะเก็บห้องชั้นบนทุกห้องรวมห้องพี่เจมส์ดูดฝุ่นให้ ถูให้เก็บผ้าพับให้ใหม่ให้หมดเลยแบบ คือแบบ เหมือนได้ห้องใหม่อ่ะ ส่วนวันนี้ จอยถูพื้นข้างล่างจะซักผ้าให้ บ่นมาว่าเราขี้บ่นอีก ดูดิไม่มีความดีอะไรเลยอ่ะ ขัดห้องน้ำด้วยวันนี้ไม่มีความดีเลย ห้องน้ำสามห้องนะทุกคนบ้านเนี้ย วันก่อน จอยถามเลยผู้ชายอยู่กันสามคน มีพี่เจมมีเบสมีเนจอยถามว่า ใครใคร ใครใครฉี่ไม่ยกฝาโถใครตัวไหน จะถามแบบนี้เลยจะบอกใครไอตัวไหนมันฉี่ไม่ยกฝาโถ เหลืองน้ำฉี่ติดอยู่ตรงฝาโถอะ <laughs> ว่าจอยอีกขี้บ่นอีก จะบอกผู้ชายบ้านนี้มีสามคนนะอยู่กันสามคนนะใครใคร
พี่จอยขี้บ่นพี่จอยขี้บ่น ขี้บ่น
ใช่สิ
จอยขี้บ่นเปล่า
บ้านนี้มีผู้หญิงสองคนนี่มีจอยกับเบียร์นี่เขาสามเสียงเขาเยอะกว่า เรามันมีสองเสียง
โอ้โห ภาคใต้บ้านเรา ว่างเวิร์ดมันแบบ
กินให้หมดกัน
บ่นอีกแล้วไม่กินไม่หมดเขาบ่นอีกแล้ว
เรื่องมันคือเรื่องจริงเพราะมันเหมือนแบบ ตั้งไว้ให้เจ้าตั้งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะตั้งไว้ให้เจ้าที่หรืออะไร เขาจะกินไม่หมดเขาจะเหลือไว้ประมาณแค่นี้ไม่ก็ครึ่งขวดแล้วเขาจะไม่ไปหยิบใส่ตู้เย็นแล้วเขาก็ไปเปิดเปิดขวดใหม่วันหนึ่งเขาก็จะกินสองขวดแล้วก็จะถามว่าเน่ทำไมทำไมน้องถึงกินไม่หมดอ่ะนิดเดียวมันก็จะหมดแล้วนี่พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงกินไม่หมดทุกวันนี้ก็คือยังไม่ได้คำตอบ แล้วไม่ใช่เป็นเฉพาะฝาเขียวโออิชิก็กินไม่หมด พอเอาน้ำอื่นมากินก็ไม่หมด นี่ตู้เย็น ซื้อมาตุนวันนี้ไปซื้อมาตุนไว้ให้ มีขนมด้วย นี่นี่อันนี้ของเขาตะกี้
จอยขี้บ่น
ตะกี้บ่นเขาใช่ไหมว่านี่นี่กินไม่หมดนี่ พอมาแช่ไว้นี่ ซื้อมาให้ได้แค่สามขวด สุด ลูกตอ ไข่ไข่ต้องพร้อม เอาไว้ต้มมาม่า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียม อุปกรณ์ย่าง ว่างวาดมันแปลว่าพื้น